ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับตอนอยู่ในการ T.G.N TV นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมีรหัสมาขายนะครับ เป็นรหัสของผมเองนะครับ ก็รหัสอันนี้อยู่ในเซิร์ฟ Adventure นะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็มี Dead Knight นะครับเวล7นะครับ อัศวินที่ผมสุ่มได้ตัวนั้นนะครับก็ รหัสนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มี ฮาโร่นะครับ ฮาโร่เวล4นะครับ ถ้าเกินหาชิ้นส่วนได้อีก4ชิ้นส่วนก็เป็น เวล5แล้วนะครับ แล้วก็มีสตอมนะครับเอ้ยแอโร่นะครับ ไม่ใช่สตอม ก็แอโร่เอาเวล9นะครับ แต่ยังไม่อัพเคมีนะครับ ก็ แล้วก็ที่เหลือก็มีปืนพวกธรรมดานะครับ Evil Gatling KS นะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มี นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ G อะไร นะครับ แล้วก็ เวล7นะครับ เวล7แล้วก็มี W AWP นะครับ เวล6นะครับ แล้วก็มีก๊อกนะครับ เวล6ส่วน อุปกรณ์ตัวนะครับ พวกต่างๆก็ เดี๋ยวผมให้เข้าไปดูนะครับ โอเค อุปกรณ์ตัวก็มีประมาณนี้นะครับก็มีเป็นเซตของผมที่เติมไปตอนนั้นนะครับเป็นเซตแกะน้อยนะครับ <laughs> โอเคครับ แล้วก็มีอีกตัวนะครับ ตัวที่ ผมคิดว่ามันเป็นตำนานที่หายากมากนะครับคือ เคลลี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ชื่อเคลลี่นะครับเดี๋ยวผมออกไปดูกัน ใช่ไหม เคลลี่ถูกต้องนะครับก็เคลลี่นี่จัดว่าหาต้องสุ่มพันเพชรอย่างเดียวนะถึงจะได้นะครับ ก็ ผมก็ได้มานะครับแล้วตอนนี้เพชรผมก็มีอยู่840นะครับ แล้วก็มีเงินอยู่37,000นะครับเวล24นะครับ VP 4นะครับ ก็ รหัสนี้นะผมขายเป็นพิเศษแล้วคือผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็ ฉลอง 1,200 sub ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ผมจะ ขึ้นราคาที่หลังนะครับ ตอนนี้ผมขายอยู่ที่150 บาทนะครับ150 บาทเป๊ะๆเลยนะครับก็ เดี๋ยวพอผ่านไป 2-3 วันผมจะขึ้นราคาเป็น200นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาขายนะครับ ว่า ใคร นะแล้วก็ มีเคลลี่นะ ก็จัดมาคุ้มนะ150 บาทนี่ถ้าเกิดใครเขาผมทักนะครับคือบอกเลยผมไม่ต้องการนะครับไอ้พวกที่แบบเฮ้ยพี่ขอรหัสก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ชอบนะครับ คือจะซื้อก็ซื้อนะครับ คือ ทุกตัวทำไม ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ คือผมก็เข้าใจว่าโดนแฮ็กมาเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ รู้นะครับเข้าใจแต่ว่าคือสำหรับผมนะการแฮ็กอะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วผมก็เข้าใจคนที่ซื้อนะครับ คือ ถ้าผมจะแฮ็กนะ ผมจะแฮ็กไปทำไมผมมีตั้งหลายรหัสนะครับ ก็บอกได้แค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ส่วนรหัสที่ผมจะแจกอีกเซิร์ฟเซิร์ฟ AL นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปบอกเวลาอีกรอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ